إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นโล่ที่จะปกป้องตัวของพวกท่านให้พ้นจากความชั่วร้ายและให้พ้นจากสิ่งที่พวกเราทุกคนต่างหวาดกลัวท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างขึ้นมา ซึ่งการสร้างครั้งนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างสิ่งนั้นมาก่อนการที่พระองค์จะทรงสร้างมนุษย์โดยที่พระองค์ได้ทรงสร้างสิ่งนั้นมาจากเปลวไฟ นั่นก็คือชัยฏอนอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวันจานะคอลักนาฮูมินกับลุมินนาริสซะมูมและยินนั้นเราได้สร้างมันมาก่อนมนุษย์ซึ่งเราได้สร้างมันมาจากเปลวของไฟ และชัยฏอนนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายชัยฏอนและก็เผ่าพันธุ์ของมันนั้นสามารถที่จะมองเห็นมนุษย์ได้ ในขณะที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะมองเห็นเรือนร่างที่แท้จริงที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสร้างพวกมันขึ้นมาในดุนยานี้ดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนพึงจะต้องระวังเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนะฮูยะรากุมฮุวะวะกอบีลุฮูมินฮัยซุลาตะรอนะฮุมอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าแท้ที่จริงมันคือชัยฏอนอิบลิสและเผ่าพันธุ์ของมันสามารถที่จะมองเห็นพวกเจ้าในขณะที่พวกเจ้าจะไม่มีทางเห็นพวกมันได้อินนาญะอัลนัชชยาตีนะเอาลียาอะลิลลดีนะลายุมินูนอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าแท้ที่จริงเราได้ทำให้ชัยฏอนนั้นเป็นดังสหายสำหรับบรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังได้เตือนพวกเราและได้บอกให้พวกเรารู้ถึงความเป็นศัตรูกันระหว่างสองเผ่าพันธุ์นั่นก็คือระหว่างยินชัยฏอนและระหว่างมนุษย์ซึ่งชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูกับบิดาของพวกเรานั่นคือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมนุษย์คนแรกนบีคนแรกและมันก็จะเป็นศัตรูกับลูกหลานของท่านนบีอาดัมนั่นหมายถึงมนุษย์ตราบจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ท่านอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนัชชัยฏอนะละกุมอาดูวุนฟัตตะคิดูฮุอาดูวาอัลลอฮฺกล่าวบอกว่าแท้ที่จริงชัยฏอนสำหรับพวกเจ้านั้นมันคือศัตรูดังนั้นพวกเจ้าจงนับว่ามันคือศัตรูของพวกเจ้าอินนามายะดะอูฮิซบะฮูลิยะกูนุมินอัศฮาบิสซะอีรและแท้ที่จริงชัยฏอนมันจะคอยล่อลวง พรรคพวกของมันเพื่อที่จะให้เขาปฏิบัติตามมันและบั้นปลายสุดท้ายคนที่ปฏิบัติตามชัยฏอนก็จะได้เป็นหนึ่งในบรรดากลุ่มชนที่ถูกลงโทษในไฟนรกท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับโดยเหตุนี้เองคนที่เป็นมุสลิมคนที่มีอีมานเขาจะต้องระวังและเขาจะต้องปกป้องตัวของเขาและครอบครัวของเขาและลูกและภรรยาของเขาให้ปลอดภัยและให้ห่างไกลจากชัยฏอนให้ห่างไกลจากความชั่วร้ายของมันให้ห่างไกลจากการกระซิบกระซาบและการที่มันจะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเราและหนึ่งในสิ่งที่ศาสนาได้สั่งใช้พวกเราให้พวกเรารักษานั่นคือการงานที่ดีหลายประการด้วยกันที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งใช้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราว่าเมื่อใดก็ตามที่เรารักษาสิ่งเหล่านี้ได้อัลเลาะห์ตะอาลาจะปกป้องพวกเราให้พ้นจากความชั่วร้ายและการกระซิบกระซาบของชัยฏอนประการแรกสิ่งที่จะปกป้องเราให้พ้นจากความเลวร้ายของชัยฏอนนั่นก็คือการที่เราจะต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของมันเพราะจะไม่มีสิ่งใดที่จะชั่วร้ายยิ่งไปกว่าชัยฏอนยิ่งไปกว่าการล่อลวงของมันอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะอิมมายันซะกันนะกะมินัชชัยฏอนินัซกุนฟัสตะอิซบิลลาห์อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าและหากว่าชัยฏอนมันได้มาล่อลวงเจ้าแล้วแล้วก็เจ้าจงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมแท้ที่จริงอัลลอฮ์พระองค์ทรงได้ยินในสิ่งที่พวกเจ้าขอความคุ้มครองและพระองค์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเจ้าดังครั้งหนึ่งที่ชัยฏอนได้ลงมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชัยฏอนกลุ่มหนึ่งลงมาจากหุบเขามาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในหมู่ชัยฏอนกลุ่มนั้นมีชัยฏอนตัวหนึ่งพาคบเพลิงมาเพื่อต้องการที่จะเผาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทันใดนั้นเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นพวกมันท่านรอซูลตกใจอัลลอฮฺตะอาลาส่งญิบรีลอะลัยฮิสสลามลงมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยทันทีและก็กล่าวกับท่านรอซูลบอกว่ากุลยามุฮัมมัดมุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวท่านรอซูลจึงถามญิบรีลบอกว่ามาอากูลจะให้ฉันกล่าวสิ่งใดญิบรีลบอกอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลักวะซะระอะวะบะระอะโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ด้วยกับถ้อยคำอันสมบูรณ์ของพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายจากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นจากสิ่งที่มีอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้โดยเถิดวะมินชัรริมายันซิลุมินัสสมาวะมินชัรริมายะอรุจุฟีฮาและข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งที่ลงมาจากฟากฟ้าและสิ่งที่ทะยานขึ้นไปบนฟากฟ้าวะมินชัรริฟิตานิลไลลิวันนะฮารและข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของฟิตนะห์ ทุกๆฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นทั้งในยามค่ำคืนและในเวลากลางวันวะมินชัรริกุลลิตอริกินอิลลาตอริกันยะตรุกุบิค็อยรินยารอห์มานและข้าพระองค์ขอความคุ้มครองให้พ้นจากทุกๆคนที่มาหาข้าพระองค์นอกเสียจากผู้ที่มาพร้อมกับสิ่งที่ดีงามยารอห์มานโอ้อัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงเมตตาฟะตุฟิอัตนารุชชยาตีนฟะวะฮะซะฮุมุลลอฮุอัซซะวะญัลละและเมื่อนั้นแสงไฟของชัยฏอนก็ดับลงและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้พวกมันพ่ายแพ้อันเนื่องมาจากการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของพวกมันประการที่สองนั่นก็คือการที่เราจะต้องอ่านอัลมุอวิซาตอัลมุอวิซาตัยน์บางรายงานให้อ่านอัลมุอวิซาตหมายถึงสุเราะห์อัลอิคลาสสุเราะห์อัลฟะลักและสุเราะห์อันนาสดังหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่ามาตะอวะดะมุตะอวิดุนบิมิสลิฮิมาท่านรอซูลบอกว่าไม่มีดุอาบทใดที่จะปกป้องและคุ้มครองป้องกันพวกเราได้ดียิ่งไปกว่าอัลกุรอานทั้งสองสุเราะห์นั่นหมายถึงกุลอูซุบิร็อบบิลฟะลักและกุลอูซุบิร็อบบินนาสโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอ่านในทุกๆค่ำคืนก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะนอนและในขณะที่ท่านรอซูลล้มตัวลงนอนบนที่นอนของท่านดังมีรายงานหะดีษอีกบทหนึ่งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอ่านทั้งสามกุลคือกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดกุลอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอูซุบิร็อบบินนาสในทุกเช้าและทุกเย็นอย่างละสามจบและนั่นจะเป็นสิ่งที่จะปกป้องให้เราพ้นจากความชั่วร้ายทุกประการประการที่สามนั่นก็คือเวลาที่เราจะล้มตัวลงนอนบนที่นอนก่อนนอนในเวลากลางคืนให้เราอ่านอายะห์อัลกุรซีดังรายงานหะดีษที่รายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้ท่านรอซูลทราบว่าในเวลากลางคืนที่ท่านรอซูลได้มอบหมายท่านนบีฮุรอยเราะห์ดูแลคลังอาหารของบรรดามุสลิมีนในนครมะดีนะห์มีผู้ชายคนหนึ่งมาพยายามที่จะลักลอบขโมยอาหารจากคลังอาหารของบรรดาผู้ศรัทธาเมื่อท่านอบูฮุรอยเราะห์จับชายคนนั้นได้แล้วและต้องการจะนำตัวชายคนนั้นไปให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเขาขโมยอาหารแต่ชายคนนั้นกลับพูดบอกว่าฉันมีลูกฉันมีเมียฉันลำบากมากได้โปรดปล่อยฉันไปได้เถิดฉันสัญญาว่าฉันจะไม่กลับมาอีกพอรุ่งเช้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอบูฮุรอยเราะห์เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนท่านอบูฮุรอยเราะห์จึงเล่าเรื่องราวให้ท่านรอซูลฟังและท่านรอซูลก็บอกว่าคอยดูว่ามันจะกลับมาอีกในคืนนี้และในคืนที่สองคนคนนั้นก็กลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งและเมื่อท่านอบูฮุรอยเราะห์จับชายคนนั้นได้เขาก็ขอร้องว่าเขาจะสัญญาว่าเขาจะไม่กลับมาขโมยของจากคลังบรรดาผู้ศรัทธาอีกแต่เมื่อถึงรุ่งเช้าในวันที่สามท่านรอซูลถามบอกว่าวะมาอาซีรุกะยาอบาฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์แล้วเฉลยของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็เล่าให้ท่านรอซูลฟัง บอกว่าท่านรอซูลครับเขาสัญญาว่าเขาจะไม่กลับมาขโมยอีกท่านรอซูลบอกว่าคอยดูว่าคืนนี้มันจะกลับมาเป็นครั้งที่สามและในคืนที่สามชายคนนั้นก็กลับมาขโมยอาหารจากคลังสินค้าจากคลังอาหารของบรรดาผู้ศรัทธาในนครมะดีนะห์อีกและเมื่อท่านอบูฮุรอยเราะห์จับชายคนนั้นได้เขาก็บอกว่าเขามีลูกเขามีเมียเขาลำบากได้โปรดปล่อยเขาไปด้วยเถิดท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็สงสารชายคนดังกล่าวแต่ก่อนที่ชายคนนั้นจะไปเขาบอกกับท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกประโยคหนึ่งกับท่านอบูฮุรอยเราะห์แต่ทำให้ท่านอบูฮุรอยเราะห์รู้สึกสงสัยในสิ่งที่ชายคนนั้นพูดพอถึงรุ่งเช้าจึงมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเล่าเรื่องราวให้ท่านรอซูลฟังและก็กล่าวกับท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลครับชายคนนั้นเขาอ้างกับฉันว่าหากว่าก่อนที่ฉันจะนอนเมื่อฉันล้มตัวลงนอนบนที่นอนจงอ่านอายะห์กุรซีตั้งแต่เริ่มจนจบนั่นก็คืออัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมและเขาก็กล่าวกับฉันบอกว่าลายะซาลุอะลัยกะมินัลลอฮิฮาฟิดวะลายักรบะกัชชัยฏอนุนฮัตตาตุศบิฮเขาบอกกับฉันบอกว่าหากว่าเจ้าทำเช่นนี้ได้อัลลอฮฺตะอาลาจะส่งผู้มาปกป้องและรักษาเจ้าในเวลากลางคืนและจะไม่มีชัยฏอนตนใดสามารถที่จะเข้าใกล้ร่างกายของเจ้าได้จนกระทั่งถึงรุ่งเช้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดคนบอกว่าอามาอินนะฮูกอดซอดะกะกะวะฮุวะกะซูบในสิ่งที่เขาพูดเขาพูดจริงทั้งที่เขาคือจอมโกหกตะอะลัมุมันตุคอติบุมุนซุซะลาซิลายาลินยาอบาฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์เจ้ารู้ไหมว่าเมื่อ3คืนที่ผ่านมาคนที่เจ้าสนทนากับเขาเขาคือใครท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าละฉันไม่รู้กับท่านรอซูลท่านรอซูลจึงพูดบอกว่าซากะชัยฏอนุนนั่นคือชัยฏอนที่มันมาเพื่อต้องการที่จะขโมยอาหารของบรรดาผู้ศรัทธาดังนั้นในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลยืนยันถึงสิ่งหนึ่งที่จะปกป้องพวกเราให้พ้นจากความชั่วร้ายของชัยฏอนในเวลาที่เรานอนกลางคืนนั่นก็คือการอ่านซูเราะห์นั่นก็คือการอ่านอายะห์อัลกุรซีประการที่สี่นั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องอ่านซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในบ้านพระท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลาตะญะอะลูบุยูตะกุมมะกาบิรพวกท่านทั้งหลายอย่าทำให้บ้านของพวกท่านเป็นเหมือนหลุมฝังศพนั่นหมายความว่าหลุมฝังศพเป็นสถานที่ฝังคนตายไม่ใช่สถานที่อ่านอัลกุรอานไม่ใช่สถานที่ละหมาดไม่ใช่สถานที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่บ้านคือสถานที่แห่งการรำลึกถึงอัลลอฮ์บ้านคือสถานที่แห่งการละหมาดซุนนะห์บ้านคือสถานที่ที่เราจะต้องอ่านอัลกุรอานให้มากดังนั้นอย่าทำให้บ้านเหมือนกับหลุมฝังศพรอซูลบอกว่าอินนัชชัยฏอนะยันฟิรุมินัลบัยติลลซีตุกรอฟีฮิซูเราะตุลบะเกาะเราะห์แท้ที่จริงชัยฏอนนั้นมันจะถูกไล่มันจะหนีออกจากบ้านที่มีการอ่านซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในบ้านนั่นหมายความว่าเราจะต้องเป็นคนอ่านไม่ใช่เปิดจากเทปแต่เราจะต้องเป็นคนอ่านในการตั้งเจตนาว่าการอ่านซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ตั้งแต่แรกยันจบนั้นเราอ่านเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพื่อเป็นการขับไล่ชัยฏอนให้พ้นไปจากบ้านของเราประการที่5 นั่นก็คือการที่เราจะต้องอ่านสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะกอเราะห์เมื่อถึงเวลากลางคืนนั่นหมายถึงเมื่อเริ่มเข้าสู่เวลาละหมาดมักริบเราสามารถที่จะอ่านสองอายะห์นี้ได้แล้วเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบอกว่ามันกะรออะบิลอายะตัยนิมินอาคิริซูเราะติลบะกอเราะห์ฟีไลละตินกะฟะตาฮูผู้ใดก็ตามที่อ่านสองอายะห์สุดท้ายในซูเราะห์อัลบะกอเราะห์เมื่อถึงเวลากลางคืนเมื่อเข้าสู่เวลากลางคืนสองอายะห์นั้นจะเป็นสองอายะห์ที่พอเพียงแล้วที่จะปกป้องคนคนนั้นให้พ้นจากความชั่วร้ายและการล่อลวงและการกระซิบกระซาบของชัยฏอนประการที่6คือการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรในวันหนึ่ง100ครั้งเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่าผู้ใดก็ตามที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรฟียะมินมิอะตะมัรเราะห์ในวันวันหนึ่ง100ครั้งกานัตละฮูอัดละอัชริริกาบเขาจะได้ผลบุญเหมือนกับการปล่อยทาสให้เป็นไทยถึง10คนวะกุติบัตละฮูมิอะตุฮะซะนะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะบันทึกความดีให้แก่เขา100ความดีวะมุฮิยัตอันฮุมิอะตุซัยยิอะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างความผิดให้แก่คนคนนั้น100ความผิดวะกานัตละฮูฮิรซันมินัชชัยฏอนิยะมะฮูซาลิกะฮัตตายุมซีและนั่นจะเป็นสิ่งที่ปกป้องคนคนนั้นให้พ้นจากชัยฏอนตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเวลาเย็นและประการที่7คือการกล่าวว่าอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินฆอฎบิฮิวะอิกาบิฮิวะมินชัรอิบาดิฮิวะมินฮะมะซาติชยาตีนวะอัยยะฮดุรูนเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบอกว่าอิซาฟะรกะอะฮัดุกุมอิซาฟะซิอะอะฮัดุกุมฟิลนาวผู้ใดก็ตามในหมู่พวกท่านที่เขาตกใจสะดุ้งตื่นในเวลากลางคืนจงขอดุอาต่ออัลลอฮ์บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองด้วยกับคำพูดอันสมบูรณ์ของพระองค์ให้พ้นจากความโกรธกริ้วของพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของบรรดาปวงบ่าวของพระองค์และข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการกระซิบกระซาบของชัยฏอนและการที่ชัยฏอนจะมาอยู่ร่วมกับข้าพระองค์พระรอซูลสัญญาบอกว่าฟะอินนะฮาลันตะดุรเราะฮูเพราะแท้ที่จริงชัยฏอนจะไม่สามารถทำอันตรายแก่คนคนนั้นได้ดังนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือ7ประการ7ประการที่สำคัญที่จะปกป้องเราให้พ้นจากชัยฏอนดังนั้นเราจงรักษาการงานเหล่านี้เถิดเพื่อที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้คุ้มครองพวกเราให้พ้นจากความชั่วร้ายของบรรดาญินและชัยฏอนอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับยังมีอีก3ประการที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราสามารถที่จะรักษาการงานเหล่านั้นเพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกป้องพวกเราให้พ้นจากความชั่วร้ายของชัยฏอนประการที่8นั่นก็คือการที่เราจะต้องหมั่นกล่าวว่าบิสมิลลาห์ในทุกๆการงานของเราดังหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบอกว่าเมื่อบ่าวคนหนึ่งเวลาที่เขาจะเข้าบ้านของเขาและเขารำลึกถึงอัลลอฮ์นั่นหมายถึงกล่าวว่าบิสมิลลาห์และเวลาที่เขาจะกินอาหารและเขากล่าวว่าบิสมิลลาห์ด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ชัยฏอนก็จะพูดขึ้นว่าชัยฏอนที่อยู่ใกล้ๆกับคนคนนั้นจะพูดขึ้นบอกว่าลามาบีตะละกุมวะลาอาชาวันนี้ไม่มีที่นอนสำหรับพวกเจ้าและวันนี้ก็ไม่มีอาหารมื้อค่ำสำหรับพวกเจ้านั่นหมายความว่าเมื่อเรากล่าวชัยฏอนจะไม่สามารถเข้าบ้านเราได้เมื่อเรากล่าวชัยฏอนจะไม่สามารถแย่งอาหารในสิ่งที่เรากินได้และเมื่อเราถอดเสื้อผ้าสิ่งหนึ่งจะเป็นสิ่งที่ปกป้องอวัยวะของเราให้พ้นไปจากการมองของชัยฏอนนั่นคือการกล่าวบิสมิลลาห์พระรอซูลสัญญาบอกว่าซัตรุมาบัยนะอะยุนิลจินนิวะอาวราติบะนีอาดัมอิซาดะคละอะฮัดุฮุมุลคลาอัยยะกูละบิสมิลลาห์ท่านรอซูลบอกว่าเอาเราะห์สิ่งที่จะมาปกป้องซิตเราะห์สิ่งที่จะมาปกป้องระหว่างเอาเราะห์ของเรากับการมองของชัยฏอนเวลาที่คนคนหนึ่งเข้าห้องน้ำหรือเวลาที่คนคนหนึ่งเปลื้องเสื้อผ้าของเขานั่นก็คือการที่เขาจะต้องกล่าวว่าบิสมิลลาห์และเมื่อใดก็ตามที่เราออกจากบ้านและเรากล่าวว่าบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ชัยฏอนที่อยู่ข้างๆจะเดินหลีกออกจากเราจะเดินหลีกออกจากเราและมันจะกล่าวกับชัยฏอนที่อยู่ข้างๆมันบอกว่าไกฟะละกะบิรจุลินกอดฮุดียะวะกุฟียะวะวุกียะเจ้าจะทำอะไรกับชายคนนี้ได้คนที่เขาได้รับทางนำแล้วคนที่เขาได้รับความพอเพียงแล้วและเมื่อเขาได้รับการปกป้องแล้วประการที่9นั่นก็คือการที่เราจะต้องลดละการมองให้น้อยลงอย่ามองในสิ่งที่ไร้สาระอย่ามองในสิ่งที่ต้องห้ามกินให้น้อยพูดให้น้อยและก็ปะปนกับผู้คนให้น้อยเพราะ4ประการนี้จะเป็นประตูที่ทำให้ชัยฏอนเข้ามาหาตัวเราได้นั่นหมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่เรารักษาและกระทำ4ประการที่กล่าวมานี้ให้น้อยลงนั่นแปลว่าโอกาสที่ชัยฏอนจะเข้าหาเรานั้นยิ่งน้อยลงตามไปและประการสุดท้ายนั่นก็คือการซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆดังที่ท่านนบียะฮยาบุตรของซักกะริยาอะลัยฮิมัสสลามได้สั่งเสียกลุ่มชนของท่านบอกว่าวะอามุรุกุมอันตัซกุรุลลอฮ์ฉันขอสั่งเสียให้พวกท่านรำลึกถึงอัลลอฮ์ฟะอินนะมะซะละซาลิกกะมะซะลิรจุลินคอรจัลอาดูฟีอัซริฮิ سراعا حتى إذا أتى على حصن حصين فأحرز نفسه منهم นั่นก็เหมือนกับการที่ผู้ชายคนหนึ่งวิ่งหนีจากศัตรูที่วิ่งติดตามเขาด้วยความรวดเร็วแต่เมื่อคนคนนั้นที่วิ่งหนีไปเจอ สิ่งที่สามารถที่จะปกป้องเขาให้พ้นจากศัตรูนั้นได้ สิ่งนั้นก็จะคุ้มกันคนคนนั้นให้รอดพ้นจากศัตรูที่ติดตามมานั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงดุอาหรือการซิกรุลลอฮ์ที่เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากะซาลิกะลอับดุลายุฮริซุนัฟซะฮูมินัชชัยฏอนอิลลาบิซิกริลลาห์เช่นเดียวกันการที่บ่าวคนหนึ่งจะไม่มีสิ่งใดสามารถที่จะปกป้องเขาได้ให้พ้นจากชัยฏอนได้นอกเสียจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นโดยนี้อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าวะซกุรุลลอฮะกะซีรันละอัลละกุมตุฟลิฮูนและพวกเจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆเพื่อที่พวกเจ้าทั้งหลายจะได้รับกับชัยชนะอินนัลลอฮะวะมาลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอัดิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบนะظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.